เกี่ยวกับเรื่องของไข้เลือดออกนะคุณหมอตอนนี้สถานการณ์น่ากังวลไหมคะ
ครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์เนี่ยนะฮะจำนวนผู้ป่วยเนี่ยต้องเรียนว่าเพิ่มขึ้นฮะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าดูจำนวนผู้ป่วยสะสมเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเอ่อถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยจำนวนผู้ป่วยก็สูงกว่าปีที่แล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยจำนวนที่รายงานเข้ามาในระบบรายงานนะฮะก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะครับ
ค่ะอันนี้คือทั่วทั่วประเทศเหรอคะคุณหมอ
ซึ่งถ้าปีที่แล้วเนี่ย ครับทั่วประเทศนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน
ค่ะ
รายครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันนะครับจนถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเอ่อปีหกห้าเนี่ยอาจจะรายงานมาแค่
อืม
สี่พัน กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า เท่าเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็จำนวนผู้ป่วยสูงครับเอ่อสำหรับปีนี้แล้วก็ถ้าเราดูเอ่อแนวโน้มในแต่ละเดือนนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อในช่วงเดือนพฤษภาเป็นต้นมานะครับก็จำนวนผู้ป่วยเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม
ประเด็นที่สำคัญอีกอันนึงนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ก็ปีนี้ก็ที่รายงานเข้ามาในระบบรายงานก็เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้ก็สิบห้ารายนะครับ
อืม
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งครับในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเทียบกันก็ในช่วงเวลาเดียวกันก็อาจจะรายงานมาเพียงแค่ห้ารายนะครับ
ค่ะ อ๋อก็
นั้นปีนี้ก็
เพิ่มขึ้น
เนื่องจากว่าจำนวนป่วยสูงขึ้นครับ
อืม
ก็จะมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งซึ่งจะมีความเสี่ยงนะครับในการที่จะมีอาการรุนแรงแล้วก็อาจจะทำให้อาการของโรครุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้นะ
ค่ะมีคำแนะนำในการสังเกตดูอาการของกลุ่มเสี่ยงไหมคะคุณหมอ
ครับต้องเรียนนี้ครับว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยนะฮะก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อเชื้อไวรัสเดงกีนะครับอาการเนี่ยนะครับที่ชัดเจนก็คงเป็นในเรื่องของอาการไข้นะฮะ
ค่ะ
ไข้ในผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเนี่ยใช้คำว่าไข้สูงลอยนะครับหมายถึงว่าไข้สูงแล้วก็กินยาลดไข้ก็อาการไข้ก็อาจจะไข้ไม่ค่อยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงตรงนี้ก็เป็นอาการที่สำคัญนะครับส่วนอาการอย่างอื่นอย่างเช่นปวดเมื่อยตามตัวนะครับปวดศีรษะนะครับอ่อนเพลียหรือคลื่นไส้อาเจียนอันนี้ก็มีได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าโรคไข้เลือดออกส่วนโดยส่วนใหญ่นะฮะก็จะไม่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจหมายถึงว่าไม่มีอาการเหมือนไข้หวัดนะฮะไม่มีไอเจ็บคอน้ำมูกอะไรจะไม่ค่อยมีนะฮะอาจจะมี
อืม ค่ะ อืม
อาจจะมีบางรายที่มีอาการแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการอย่างนี้เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็ถ้าช่วงนี้นะครับมีอาการไข้ไข้สูงนะครับ
ค่ะ
ทานยาลดไข้แล้วอาจจะไข้ไม่ลงนะครับไข้สูงหนึ่งวันสองวันผ่านไปนะครับอันนี้ต้องเรียนว่ารีบพบแพทย์ครับเพื่อได้รับการวินิจฉัยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกก็ต้องรับการรักษาที่เหมาะสมครับ
ค่ะเอ่อวิธีการรักษาถ้าเกิดดูแลตัวเองอย่างที่คุณหมอสังเกตอาการดูแล้วเนี่ยเอ่อการรับประทานยานี่เข้าใจว่าเอ่อยาบางอย่างก็กินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม เอ่อ ยาลดไข้นะฮะแนะนำถ้าสงสัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออก
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีไข้สูงนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้แนะนำ เอ่อ ใช้ยาลดไข้ในกลุ่มของพาราเซตามอลนะครับ
ค่ะ
จะมียาลดไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นยาแก้อักเสบนะฮะ หรือ เอ่อ ถ้าเข้าใจกันแบบง่ายๆก็คืออาจจะเป็นเรียกว่ายาลดไข้แรงหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เป็นในกลุ่มของ เอ็นเซด เช่นพวก เอ่อ ไดโคฟีแนก บูเฟน นะฮะหรือแอสไพริน
อ่า
เช่นเนี่ย อันนี้แหละ เอ่อ ต้องงดนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ใช้ยากลุ่มนี้นะฮะ ไม่ใช้ยากลุ่มนี้ เพราะว่ายากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเมื่อรับประทานไปแล้วนะครับ แล้วป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยนะฮะ จะทำให้เกิดอาการเลือดออก เอ่อ ภายใน เอ่อ ทางเดินอาหารได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ในช่วงนี้นะฮะ ถ้ามีอาการไข้เนี่ย แนะนำให้ใช้ยาพาราเซตามอลในการลดไข้ฮะ แล้วก็อย่างที่เรียนว่าถ้าไข้ไม่ลงรีบพบแพทย์ครับ เพื่อได้รับการวินิจฉัยและก็รักษาที่เหมาะสมครับ
ค่ะ